ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ซอไม่หวั่นไหวบ้างหรอหรือเขาชงให้ให้ให้จีบชาลี คือมันไม่มีใครจีบข้าแล้วจะให้ข้าไปหวั่นไหวกับใครล่ะถูกไหมล่ะเออ เขาจีบแต่ซอทำเป็นไม่รู้มากกว่าอืม ภาพวาดมันมาอีกแล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้กดผิดโทษที
อ๋อ
ไฮ
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีค่ะ แต่งงานกับชาลีนะอืม เขาไม่ได้จีบกูค่ะ
วันนี้มาเปิดไพ่ค่ะ
อ่ะว่ามาสิ
เอายัง
หลังวันเกิดฉันจะมีคนจีบไหมฉันจะมีแฟนยังวันเกิดฉันเดือนสามเนี่ยอะ
จริงเหรอวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
อืม แต่ภาพแม่ภาพวาดแบบแม่นแต่ภาพวาดไม่แม่นอ่ะ
งั้นไปเรียกแม่มา
<laughs> รอก่อนรอก่อน
เออ
อืมเอาภาพวาดไปก่อน เอาความเอ้ยเอาเอาแบบถ้าสมมติคนนี้คิดยังไงกับพี่จีน่าอะไรอย่างงี้ได้ไหมหรือแบบเพื่อนคนนี้รู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่ภาพวาดดูเก่งถ้าเป็นความรู้สึกอ่ะ
อ่ะก็ได้คนคนให้ฉันหลับตาแล้วนึกถึงคนนั้นใช่ปะ
เออ
อยากรู้ว่าคนเนี้ยคิดยังไงกับเราอ่ะ
คือ
กูเขินไปแล้วแล้วเนี่ย
ยังไง เป็นเพื่อนหรือยังไงก็ได้นะ โหปะ
อืม อืมอืม ฉันจะได้รู้ว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ไง
ใครใครพี่แน็กหรือเปล่า
เอ้าเขาไม่ได้จีบเธอหรอ
<laughs> เขาก็เห็นว่าเราโดดเด่น
อือหือ
ตาก็คือเหมือนเป็นดาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเขาก็แบบ พักๆยังไม่
เอาอย่างนั้นไม่ต้องเปิดละ
อันนี้ก็เหมือนเป็นคนที่เคยเจอเหมือนกันนะเคยเจอมาก่อน
อ่าใช่ใช่ใช่
เขาก็ รู้สึกมากๆแต่ก็ไม่รู้ว่ามันไปทางไหน เหมือนรู้สึกดีมากๆแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไปทิศทางไหน เออ
รู้สึกดีมากๆแต่ว่าหมายถึงตัวเขาเองไม่รู้ว่ามันคือทางที่ทางไหนอย่างเงี้ยใช่ปะ
อาจจะแบบรู้สึกดีมากๆแบบเพื่อนหรืออาจจะเป็น แบบนั้น
น้ำตากูไหลแล้วนะ
แต่ว่าไพ่มันเดี๋ยวเปิดอีกใบขยาย เขาก็รู้สึกว่าเราพูดเก่งเป็นคนที่พูดเก่ง คือเหมือนเอาง่ายๆเหมือนรู้จักจากทางออนไลน์ด้วย ปะเขาก็รู้สึกว่าเราพูดเก่งเราคุยกับเขาแบบเก่งอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเราแบบพูดเป็นพี่พี่จีน่าเป็นคนพูดเก่งอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ หมด
โอ้
ใคร
<laughs> เอางี้เราแลกกันบอกปะล่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิชอบเลย
แต่ใน ดีเอ็ม แต่ใน ดี เอ็ม ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
เออได้เอาเลยแล้วกันบอกว่าล่ะ
เธอฉันเป็นข่าวได้ไม่ได้
ดี เอ็ม ดี เอ็ม เอาเลยแล้วกันบอกว่าล่ะ
เออ ถ้าจะฟังฟังแล้ว พอแค่นี้ดีกว่า
ไม่อ่ะ
แต่เขาก็ดูไปอยู่นะ
ดีไหม
ก็ดีไม่แย่หมายถึงเขาหรือไพ่
เขาเขา ออกไป แบบเขาชัดเจนไหม
เฮ้อ นี่ก็เลยนี่ก็เลยปล่อยเบอร์เพราะว่านี่ชอบคนชัดเจน
คุยตลอดไหม
ก็จะด่าเขาว่าอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะนี่ก็แบบเวลาทำงานไม่ได้จับโทรศัพท์ไง
อืมเขาไม่ค่อยตอบเหรอ
หมายถึงเนี่ยเหรอ
ทั้งคู่อ่ะ
เขาไม่นะถ้านี่ถ้านี่ตอบคือเขาตอบอะเข้าใจปะ อันเนี้ยอันนี้ผิดพลาดเองชื่อช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เนี่ยเพิ่งว่างคือเนี่ยเพิ่งเสร็จงานทุกอย่างวันนี้วันสุดท้ายก็คือพรุ่งนี้จะว่างแล้ว
ตอนลงไลฟ์คุยกันเถอะเราอ่ะ
เออ
ลงไลฟ์คุยกันเองเลยไหมเราอ่ะ
เออก็เลยแบบ มันก็บวกกับเขาก็ไม่ได้ เราเราก็จะรู้สึกนึกออกปะว่า คนนี้ มันจะ เองไม่ใช่ <laughs> เองอย่ายิ้มได้ปะ
<laughs> ยังไงต่อ
เขาบอกว่าสืบกันไปสืบกันมาไม่ได้สืบค่ะ
เออ
ถ้าทางนู้นคุณชาเขาชอบเขาจีบดิฉันก็ดีใจ
อยากรู้ แล้วเราเขาจีบพี่จีน่าไหม
เขาไม่ได้จีบฉัน
อันนี้อ่ะแล้วคำถามตะกี้ได้ถามถึงพี่แน็กหรือเปล่า
มึงเหี้ยเหมือนกันนะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
มึงเหี้ยเหมือนกันนะกลางไลฟ์เลย
<laughs> ได้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่
ทำไมขำล่ะ
ไม่ใช่ เพราะกูจะบ้าไม่ใช่เขาไม่ได้จีบฉันไม่ได้คุยกัน แล้วเองจะขำทำไมอ่ะ
หนูหนูเห็นพี่หน้าพี่จีน่าหน้านิ่งเชียว
ก็ คือฉันพยายามจะบอกความจริงไงว่ามันไม่ใช่เขาไม่ได้จีบฉัน
หน้านิ่ง
อาจารย์จะพูดไงไม่ได้จีบฉันอย่างเงี้ยหรอ
แบบของเราจริงจังเลยเออ
ก็เลยทำหน้าจริงจัง แต่ข้าพอแต่ข้าพอเดาทางของเองออก
เออแล้วพี่ ทำไมอ่ะ
มันพูดไม่ได้ไม่ได้
อ๋อรู้รู้อะไรมาหรือเปล่า
รู้อะไรอ่ะคนของเองคือใครอ่ะข้ายังไม่รู้เลย
หมายถึงเท่าเท่าที่พี่จีน่ารู้อะว่ารู้อะไรมาหรือเปล่า ไม่ได้เกี่ยวกับภาพวาดดิ ทำไมถึงบอกว่าเดาทางออก
อ๋อไม่ใช่ข้าก็เป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองข้าก็ดูคลิปของ เอ็น เอช วาย แล้วข้าก็คิดว่า ข้าพูดไม่ได้ไง สอรู้แต่ไม่บอกข้าไม่รู้แต่ถ้าเขาจีบกันข้าก็ดีใจด้วยเพราะว่าก็น่ารักอ่ะถูกปะล่ะ เหลี่ยมตัดเหลี่ยมกูไม่เหลี่ยมค่ะ เออข้าจะไปพูดอะไรล่ะก็เผื่อจะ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 ข้าพูดเรื่องของเขาได้ยังไงเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของข้าเรื่องของข้าข้าก็พูดตลอดข้าก็บอกตลอดว่าเนี่ยไม่ได้จีบข้าพวกเองก็ชอบจะ มโนกันสุดๆพวกลูกเจี๊ยบ
หนูต้องเจอของจริงซะบ้าง
เพราะไอ้พวกพวกพวกข้าอบโดนอบรมมาดีแล้ว พวกข้าไม่ไปดราม่าใส่ใครพวกลูกเจี๊ยบถูกไหม พวกข้าสองคนชอบชาลีตอนนี้พวกข้ากำลังจะตบตีแย่งกันอยู่
ใช่
จบ
ตอนนี้เรากำลังสืบกันอยู่
ใช่เรากำลังสืบอุ้ยแป๊บนึงข้าซอใหญ่ไอเนี่ยซอเล็ก
เออแบ่งแบ่งกัน
แต่ถ้าใครส่งมาแต่ถ้าชาลีชอบเอาคนอายุเยอะกว่าข้าอายุเยอะกว่าปีเดียวเอง
เออเดี๋ยว
<laughs> แต่ถ้าใครสามารถส่งมาร้อยลูกได้เนี่ย universe อะ
เลย
ร้อย
กันคนละ
ข้าบอกหมดเลย
หมดเปลือก ขอเลย
ข้าสองคนจะจับมือแล้วบอกหมดเลย
เหมือนกัน
เดี๋ยวข้าโอนให้ครึ่งหนึ่ง
<laughs>
พี่เจนมาสืบพี่แจนพี่แจนคือใครคะ พี่แจนคือใครอะ แซวเรื่องเค้กวันนี้ เค้กทำไมหรอ เอ็งให้เค้กใคร
ไม่มีอะไรค่ะแค่นี้
ทำไมอะเค้กอะไรเร็วบอกข้าหน่อย
ไม่มีอะไร
มีคนส่งเค้กมาให้เอง
ใช่ใช่แต่ไม่มีอะไรค่ะ
เองพูดก็พูดนะอันนี้หมายถึงลูกเจี๊ยบฝั่งข้าแหละ ไม่ต้องสืบหรอก เพราะข้าว่าไม่ใช่นี่ เชื่อป้าเองคนนั้นต้องหล่อมากๆแล้วก็เป็นไทป์ที่นางบอก อ่ะแล้วไอ้คนที่ไม่ได้ตรงไทป์ได้คุยอยู่ปะ
ดี เอ็มเฮ้อะ
อันนี้ข้าถามแบบโง่ๆเลยอะ
ดี เอ็ม เฮ้อะ
อะไรนะ
ดี เอ็ม เฮ้อะ
เฮ้ยเองเอาเบอร์มาเลยเดี๋ยวข้าโทรไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวส่งไปนะ
โอเค
ยาว
เองแล้วเองไม่หาให้ข้าบ้างหรอ
โอ้มีแล้วค่ะ พี่จีน่าอย่ามาพูดค่ะ
ข้าไม่มี คือเอาพูดก็พูดนะ ตอนแรกอะมีแต่ว่าข้าเทไปแล้วเพราะว่าข้าแค่รู้สึกว่าข้าไม่ชอบความไม่ชัดเจน
อืม
ข้าเกลียด
ขอขอสเปคคนนั้นหน่อยได้ไหมอะถามไพ่อะอะ
คนที่ถามให้หรอ มาคุยกันหลังไมค์ไหม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องของข่าวข่าวล่ะตอนเนี้ย
ใช่
ทุกคนบอกว่าตรงกับชาลีเลย ดาราท่านหนึ่งเดี๋ยวเป็นไฮไลท์นะเออใช่เดี๋ยวมันจะเป็นไฮไลท์ไงเอ็นจีน่าที่ เกลียดความไม่ชัดเจนถูกต้องซอเผาเรือจนไหม้เผาอะไรอะเผาอะไรวะ เพราะว่าเองชอบไหม คนที่เองคุยอยู่กับเองชอบมากไหม
ก็น่าแหละ
แต่ก็ดีแล้วแหละเขาชัดเจนใช่ไหมล่ะ
เออ
เองอย่าให้ความรักนำทางนะ เข้าใจปะ
ความรักนำทางคืออะไร
ความรักนำทางคือหลับหูหลับตาฉันรักเขาเขาจะทำเลวแค่ไหนเขาจะทิ้งขว้างแค่ไหนก็คือฉันจะรักเขาอย่างเงี้ยความรักนำทางเข้าใจความหมายปะ
อือหือ
อืม อนาคตก็เป็นสิ่งสำคัญถ้าจะให้ใครเข้ามาในชีวิตชีวิตเราต้องไม่ ไม่ดาวลงปะ
อืมแต่แต่ถ้าพูดเอาจริงๆตอนเนี้ยถ้าถามภาพวาด เออภาพวาดค่อนข้างที่จะโฟกัส เดี๋ยวเร็วๆเนี้ยจะได้เจอจันวละเจอลูกก็เลย เออ อาจจะ คือช่วงก่อนหน้านี้ภาพวาดพักอย่างที่ภาพวาดก็บอกพี่จีน่าว่าแบบพอพักแล้วก็พักยาวเลยเพราะมีเรื่องที่ภาพวาดอะที่แบบเครียด เป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยแหละ แล้วแบบว่า ก็เลยพักมาโดยตลอดแต่ว่าคนที่เออเรียกว่าไงอะเอาง่ายๆก็คือเหนื่อยไม่รู้จะพูดไปทางไหนก็กลัว
เออมันอยู่หน้าไลฟ์เนาะ
ประมาณว่าตอนนี้โฟกัสที่จานัวการทำงานแล้วก็การแบบใช้ชีวิต แล้วเดี๋ยววันหลังจากวันที่สามอะไรเนี้ยจะได้กลับมาทำงานแบบจริงจังละ ไม่ไม่มีผู้ชายเราอยู่ได้นะคะแต่ถ้าไม่มีเงินเรา
ถูกต้องข้ามีธุรกิจข้าทำงานแทบทุกวัน ค่าเอ่อเลี้ยงดูพ่อแม่ค่าทำทุกอย่างเพราะฉะนั้นเอาจริงๆนะวันเนี้ยนะนะวันเนี้ยจากที่โสดมาสามปีนะ ข้า รู้สึกว่าข้าอยู่ได้
อือหือ
แต่มันแค่จะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบว่าพอเห็นคนอื่นมีตัวเองก็แค่อยาก เอออยากหันไปแล้วเจอคนที่พูดว่าเหนื่อยแล้วหายเหนื่อยอะแบบเหนื่อยจังเลยแล้วมันหายเหนื่อยอะทุกวันนี้มันพูดกับเพื่อนพูดกับ แม่พูดอะไรเงี้ยเวลาแบบพูดว่าเหนื่อยแล้วมันไม่หายเหนื่อยเข้าใจความหมายปะ เออ
ก็อั้นอั้นไว้เยอะๆเดี๋ยวมันก็จะสบายละ เก็บ
ใช่ถูกต้อง
เก็บเปรี้ยวไว้กินหวานอะ
ใช่จริง
ถ้าว่าก็เหมือนกันก่อนหน้านี้ก็ทำทำงานหนักแล้วตอนหลังก็มาแบบว่า
ๆอืม
เรียกว่าไงตอนแรกคิดว่าจะโสดยาวเลยแบบว่าโสดยาวไม่คุยกับใครไม่อะไรเลยแต่ว่า
อืม
ดันมาเจอเรื่อง แบบมีปัญหาอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เรียกว่าความสัมพันธ์เก่าก็เลยได้พักงานมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ ประมาณเนี้ย
อืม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 พี่งั้นพี่ก็ขอให้ปีใหม่นี้ทุกทุกอย่างหลังจากปีใหม่ไปขอให้เอ่อชีวิตราบรื่น ทุกทุกปัญหาขอให้เบาลงแล้วก็ขอให้มันแก้ปัญหาได้ตรงจุดจะได้หมดเปาะ สักทีได้เริ่มต้นชีวิตแบบไม่ว่าจะเริ่มต้นยังไงก็แล้วแต่ในทุกทางการงานอาชีพหรือว่าความรักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันราบรื่น ไปในทุกๆปีหลังจากนี้จริง
ขอบคุณนะคะพี่จีน่า
ๆเออชีวิตราบรื่นกับมีเงินคือ ที่สุดแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ